ตามฉันมาแล้วพวกเจ้าจะปลอดภัย
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ @NDM นะครับ แล้ววันนี้เราจะมารีวิว skin เทวนาถนะครับ เป็น skin ใหม่แจกฟรีนะครับ ไปดูในเกมกันเลย เริ่มเกมมานะครับ เราก็โดดไป ที่ป้อมตัวเอง ลองเปิด skill หนึ่งดู โอ้โห ความสวยงามมากนะครับ เป็นแสงคุณใสนะครับ ในอนิเมะชื่อ ดาบพิฆาตอสูรเฮ้ยไม่ใช่ เรื่องอะไรมหาเวทผนึกมาร เป็นอนิเมะ ที่ดังนะทุกคนผมก็ดูเหมือนกัน แต่ว่า ดูไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เอาละเรามาโฟกัสที่เกมกันดีกว่า ตอนนี้ carry อยู่ตรงไหน หาไม่เจอเลย อ๋ออยู่นี่ เจอละ เอลสุ เอลสุไม่ออกมาเลยอ่ะ ขอต่อสักนิดนึงจะได้ไหม
ผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
โอเคทุกคน เลนกลางอยากจะไปแจมจังเลย แต่ว่าไม่ทันนะ เข้าป้อมไปแล้ว
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาด
ไปเรียนตัวเองดีกว่านะทุกคน ตุ้มเตรียมตุ้มเตรียม เสียงแหบ <laughs> ไม่ค่อยสบายนะทุกคน <laughs> เราเลี้ยวเราเลี้ยวยังไงยังไง อุ้ยหลายตัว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  เฮ้ย ไม่ได้แอมหรอก บอกเลยนี่ อะไรมันจะสวยงามขนาดนี้ทุกคน มีท่าวาร์ปด้วยนะ แต่ว่า มันเอาโดนแล้วแก๊กเราลอยฟ้า ตุยไปแล้วแก๊ก แล้วเราจะเหลืออะไรเนี่ย นี่ไม่ได้แอมหรอก หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล เฮ้ยแก๊กนี้มาเลย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว หลายตัวหลายตัวสองตัวแหละไม่หลายตัวหรอก ซูก้าซูก้าซูก้าต้องจัดแล้วจังหวะนี้ จัดไหมซูก้าเอ้ยโดนดึงแล้วเนี่ยโอ้ยกเออเฮ้ยเออ ฟิกเกอร์โยกฟิกเกอร์โยก โอเคกลับบ้านดีกว่า นี่อเลนอเลนอเลนปนป่า รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย touch screen touch screen ไม่ไป รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง ไปแก๊สป้อมกันนะทุกคน ต้นในเกมอาจจะยังไม่ค่อยมีความแรงสักเท่าไหร่นะต้องไปรอดูท้ายเกมนะ แก๊กไปโดนอะไรมาทำไมเลือด ติ่งนี่ขนาดนั้น อุ้ยหลายตัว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  โดนอีกแล้ว อ๋อตกใจนึกว่าแก๊กโดนอีกแล้ว แก๊กแก๊กแก๊กไปแล้วโอ้ยนึกว่าไปแล้ว นึกว่าพี่แกจะลอยฟ้าอีกแล้ว ขอแม่นๆสัก ช็อตหนึ่งนะพี่นี่ ไม่โดนโอ้โหโดนโดนโดนเอลสูยิง กลับบ้านก็ได้พี่ เดี๋ยวทางนี้ไว้ใจผมได้เลยผมจะดูแลป้อมอย่างสุดความสามารถด้วย skin ใหม่ที่ดูมีความสลงพลัง <laughs> ลิ้นมันสั่นนะ อุ้ยเอลสู อย่านะ ไม่อยากกลับบ้าน
จะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
แก๊กไปแก๊กขอมันแม่นสักทีนึงพี่ ไปวืดไปแล้วช็อตหนึ่งดูดวืดด้วยโอ้โห
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เมดไม่ลงมาช่วยเลยนะทุกคน จังหวะนี้แก๊กหนึ่งโดน คีบเข้าคีบเข้า รีบเคลียร์ก่อนรีบเคลียร์ก่อน อุ้ยแก๊กโดนดีแล้ว อุ้ยดึงโดนด้วย ช็อตนี้อ่ะ พี่แก๊ก จะไม่ยอมให้พี่แก๊กตายเปล่านะ อุ้ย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 โอ้โห เอลซู อย่ามานะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ป้อมแตกเลยทุกคน
คือสิ่งที่คาดเดา
ป้อม ไม่เป็นไรเราจะไปเอาคืน แค้นนี้ต้องชำระด้วยแค้น ไฟแค้นมันลุกโชนอยู่ เหมือนกับ ไฟคุณใส่ของ skin นี้ skin ฟรีนะทุกคนไป เข้ากิจกรรมไปรับได้เลย ตีป้อม ไฟแค้นมันรุนแรง โอเค กลับบ้าน นี่มีไฟ รอเลี้ยวยังไงยังไงเฮ้ยรอเลี้ยวเฮ้ยโดนดูดอย่างนี้ก็จบ ยังมีเอนโซอยู่นะเฮ้ย กลับบ้าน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  แกกลับบ้านแก ไปไกลเฮ้ยเฮ้ย หนี อย่าโอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย โอ้ไม่ โอ้ไม่
ไม่รอดแน่เลย เพื่อนมาช่วยแล้วเอ้ย สวน ตุยสองไปเลย โอ้ย เกือบจะไม่รอดแล้วเมื่อกี้ ติดที่เดินเดินไปตีไปนะคุณ เมื่อกี้ถ้าเพื่อนไม่มาก็คือแห้งไปแล้ว เอาป้อมกลาง โอเคโอเค ตีตีตี ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ได้อีกสักป้อมไหม วิอเลน วิ ขอตีฟรีๆไม่ได้เหรอนี่ ตายไปซะ อุ้ยตายอุ้ยโอ้โหมันมาไงเนี่ยเอนโซ โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้โห มันมายังไง มันมาได้ยังไง คิดว่าเนียนแล้วนะ อยู่ในพุ่มเนี่ย จบเลยทุกคน เดี๋ยวรอเกิดก่อนเลยเดี๋ยวเราเจอกันแน่เอนโซท้ายเกมบอกเลยเดี๋ยวจะยิงให้พรุนเลย ทุกคนถ้าเสียง <coughs> โอ้ย ถ้าเสียงผม ไม่ดีก็ขอกราบประทานอภัยนะครับช่วงนี้ไม่สบาย เป็นไข้ตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกินไม่ได้นอนไม่หลับก็ส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยนะทุกคน ต่อไม่ได้ละจำได้แค่นี้ แต่ยังไงก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะถึงจะไม่มีคนดูก็ตามเราก็จะลงไปเรื่อยๆถึงคนติดตามเราจะน้อยสักแค่ไหนเราก็จะไม่ท้อเราจะพยายามทำคลิปให้มีคุณภาพแล้วก็ให้คนเข้ามาดูนะ สักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเรา เป็นเพื่อชีวิตซะงั้น นี่ เล่าอันติไปแล้วอาเลนยังไง เอ้ย เอนโซ นี่อันติไม่โดน รอดไว้ก่อนนะ รอเลี้ยวแม่นแม่นโอ้โหพี่แก๊ก ดึงลมคมกริบ เอลสุยังไงยังไงรอเลี้ยว ฮ่าอเลนอเลนอยู่คนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ไปคุยกับรากมะม่วงดีกว่ามั้ง ไม่ถึงรอเลี้ยวแล้วกัน อืม อือหืออันติวืด <laughs> เขินเลยช็อตนี้ <laughs> ได้ไหม อุ้ยเออเล่าเออเล่าไม่ดีไม่ดีไม่ดีเพื่อนโอ้ไม่มีเพื่อนด้วย ค่อยๆอ้อมค่อยๆอ้อม ไปหาเลนไปหาเลนอเลน เจอการอเลนความแรงเริ่มมาแล้วนะ โอ้มันดูดมันดูด มันดูดสู้ เพื่อนไม่ค่อยเคลียร์คิวสักเท่าไหร่เลยนะเฮ้ยเราเลี้ยว เราเลี้ยวเราเลี้ยวไม่ดีมั้งเราเลี้ยวเฮ้ยเราเลี้ยวเฮ้ยโอ้โห เกือบนะเกือบทั้งคู่เลย เริ่มมีความแรงแล้วทุกคน จังหวะนี้แหละจะเป็นจังหวะเวลาของ เราที่จะเฉิดฉายแต่รู้สึกว่าเกมจะ ตามนะ เออล่อดันคีมา เคลียร์คิวก่อน ห่วงป้อมมากเลยเหลืออยู่แค่นี้ เหลืออยู่แค่นี้เพิ่งจะมาห่วง เอนโซอยู่ด้านล่าง กับซูก้า ไปช่วยไปช่วย เผื่อจะได้สักคิว แล้วก็ได้โอ้ซูก้าได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเลนกลางต่อ รวมเลยเพื่อนรวมเลย ได้เปรียบได้เปรียบเอนโซไปแล้ว เปิด ulti เปิด ulti ไปคุยกับร่างมะม่วงไม่ได้คิวอีกแล้วไม่เป็นไร นี่ช่วยเพื่อน ulti เรียบร้อย ไปคุยกับร่างมะม่วง เคลียร์คิวเคลียร์คิว เดี๋ยวจะดันป้อมนะ รอเลยพวกพ้อง เอนโซ ได้อีกสักเป้าหนึ่งก็พอใจละ ถือว่าเปิดทางเปิดทาง ถอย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 ทับถอยทับ ได้ป้อมแล้วโกยแนบโกยแนบอเลนอเลนตามมาทำไมเนี่ย เปิด ulti เหรอ เปิด ulti ตามแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้คิวอีกแล้ว โอ้ยเอนโซ น่ากลัวอยู่นะ แต่ซอยฟรีอย่างนี้ก็ชอบอยู่ ไม่ได้คิวอีกแล้ว ฟิกเกอร์มาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราอยู่คนเดียวเหงานะ ขอ skill หนึ่งได้ไหม ต้องงี้ เคคิว ถึงเวลา ถึงเวลาแล้ว แต่เพื่อนตีดังนะ แต่เราขอเพิ่มเลือดสักนิดนึง ทำเลนให้เพื่อนอีกสักหน่อยนึง โอเค ไปช่วยเพื่อนตีตายนะ ไม่รู้ว่าจะตีตายหรือยังนะ เพิ่งจะไป <laughs> เป็นตัวทำ damage นะ แต่ ลำ โอเค ยังไม่ตาย ได้เวลาลานะ <laughs> อเลน เข้ามาทำไม ไปคุยกับหลังมะม่วง ได้หลากมาด้วย โอเค จบได้เลยนะเนี่ยทุกคน รวมกลางจบได้นะ รวมเลย รวมเลย จังหวะนี้แหละ จังหวะ ประวัติศาสตร์ อย่ามานะ อย่าเข้ามานะ โอเคเพื่อน เพื่อนซูก้า โอ้ นูเนีย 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 ตีฟรีอย่างนี้ชอบ ชอบ ไม่ได้คิวแล้ว โอเค เหลือเลือดกระจิบกระจ้อย ไม่ตีป้อมด้วย ตีคน โอ้ ไม่ค่อยดี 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 กลับมาก่อน แล้วก็ค่อยตี ฟรีฟรีเลย จังหวะนี้ ได้สักตัวก็คงดีใจ เออเล่า เออเล่า ลงมาก็เออเลอร์เลย โอเค จบป้อมได้ทุกคน เดี๋ยวเราเรียกตัวเดียวนี่มันชิวๆนะ ตี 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 เอ้ย <laughs> ไปโดนตีป้อม จะได้รอเลี้ยวก็กลับไม่ได้นะ และ MVP ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น เทวนา skin ใหม่นะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็ไปหาเล่นกิจกรรมเอานะ ไปแล้ว